ฝนตกตกบรรยากาศเป็นใจทำอะไรกันดี เออ ก็ต้องกินหมูกระทะนะสิทุกคน บรรยากาศดีๆ เย็นๆนะครับเราก็ต้องกินอะไรร้อนๆ ให้มันคล่องคอนะครับ วันนี้ก็เลยมากินร้านวาสนาหมูกระทะ ไปถึงสั่งปุ๊บปั๊บของมาปุ๊บ เตรียมย่างปั๊บนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นเซ็ตสี่ร้อย บาทนะครับ ทุกคนได้ทะเลด้วยนะ มันก็ไม่น้อยนะทุกคน เออ น้ำจิ้มเขานะครับ ก็ทีเด็ดเลยเปรี้ยวแซ่บหวานเค็มมัน มีครบรสทุกอย่างนะครับ นี่ วันนี้เราก็มากินกับคนสวยคนดีคนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะทำการปิ้งนะครับ ทุกคน เราก็ต้องเอามันหมูอะมาโคเรโคเรแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะหลุดมือเราทุกทีเลยทุกคน ใครเป็นบ้างยกมือ อ่ะ เราก็ต้องคูเรคูเรนะครับ แล้วใครทำน้ำซุปแบบนี้บ้าง ใครเอาไข่พวกนี้มาใส่ในน้ำซุปบ้าง ทุกคนมันทำให้ซุปนัวขึ้นนะทุกคน แล้วหมูกระทะที่กรุงเทพอ่ะ เขาชอบมากเลยให้ข้าวโพดแบบเนี้ย แล้วกินกับน้ำซุปอ่ะ แล้วมันหวานมันฟินไง มันแตกปรกๆในปากอ่ะ เออ แล้วมันฟินมันได้อะน้ำซุปอ่ะ แล้วที่กินกินอยู่นะทุกคน ไม่ใช่สลัดเด้อ นี่มันหมูกระทะเด้อ แต่ผักเยอะไปหน่อยนะครับทุกคน แล้วหมูกระทะเป็นอะไรที่ต้องกินคู่กับผัก มันนัวทุกคน นี่น้ำจิ้มนะครับ เราจัดปลาหมึกไปก่อนเลย ปลาหมึกเขาก็เด้งสู้ฟันมากสดมากนะครับ น้ำจิ้มนะครับ ออกเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนะครับทุกคน ใครชอบก็คือรสเนี้ยผ่านเลย ต่อไปก็มาที่หมูสามชั้นนะครับ คือกินคู่กับน้ำจิ้มคืออร่อยมาก มันมีครบรสเลยทุกคน เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดมัน โอ้โห กินแล้วแบบสู้ฟัน อร่อยฟินเวอร์ แล้วชอบมากน้ำซุปที่มีข้าวโพดแบบนี้ทุกคน พอกินไปแล้วมันแบบ เออเค็มๆหวานๆอ่ะ มันกำลังฟินๆเลยทุกคน แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาคือเปรี้ยวเผ็ดเลยนะทุกคน อร่อยเลยดูกระเทียมดิ ในถ้วยอ่ะเป็นเม็ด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 เลยอ่ะ เม็ดใหญ่มาก แล้วกุ้งก็คือหวานกรอบสดนะครับทุกคน ไม่มีเหม็นคาวเลย อร่อยเด้งเวอร์ กินหมูกระทะนะครับทุกคน เราก็สั่งหมี่หยกมากินเลย คู่กันกับหมูย่างแบบนี้ราดน้ำจิ้มลงไปยั่วๆทุกคน โอ้โห คำนี้ขอซื้อได้ไหม ขอซื้อได้ไหม หืม ทุกคนเห็นคลิปนี้ตอนไหน เม้นเลย เม้นเลย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะพาไปกินร้านอะไร เดาเลย